ดีๆแบบนี้ครับ และช่วงเวลานี้ครับอย่างที่คุณแสงธรรมได้บอกไปครับชาวสุพรรณบุรีภูมิใจเหลือเกินครับกับล่าสุดที่ได้รับนะครับรางวัลจากยูเนสโกนะครับว่าเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรี
ค่ะ
จากองค์การยูเนสโก City of Music ครับและศิลปินที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวสุพรรณบุรี และคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
ต้องบอกว่าท่านนี้เนี่ย น้องแพมน่าจะรู้จัก
โอ้โห ต้องรู้จักอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นศิลปินแห่งชาติ
ครับ ถูกต้องครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยเขาก็จะมามอบความสุขให้กับพวกเราทุกคนในงานนี้เพื่อที่จะเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ด้วยนะคะ
แน่นอนครับ
เอาละหลายท่านต้องตั้งตารอมาเนิ่นนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับแม่ขวัญจิตศรีประจันค่ะ
โอมาเถิดนา
สวัสดีครับ
กระไรแม่มา
โอมาเถิดนะ
อะไรแม่มา
เร็วๆอย่าช้ารอหาหัวใจ
เร็วๆอย่าช้ารอหาหัวใจ
วันนี้วันดี เป็นที่ของเรา จะส่งปีเก่าเพื่อจะไปปีใหม่ขวัญจิตศรีประจันขอบคุณนักหนาชาวสุพรรณที่มาไม่เป็นแรงใจเพราะเขาไม่ใช่จะดูเรา
อ้าวแล้วเขาจะดูใครอ่ะ
บอกก็
อ้าว
ว่าไงส่งยังแบด
ไหนร้องเป็นด้วยเหรอ ไหนลองร้องสักคำเดี๋ยวให้เขาได้ยินเขาได้ชื่นใจ
เป็น ส่งยังแบ
เออ
ดเซตยังบอย
เอ อ
ส่งยังแบ
พอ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 เดี๋ยวเป็นลม
ด น่าจะแย่ซะแล้วสิ
เขาก็ต้องแวะดูเราบ้างแหละ
ใช่คอยไง ก็ต้องสวัสดีนะชาวสุพรรณบุรี
ค่ะ
ก็งานนี้ก็ต้องงานกระทบกันเลยเนาะ
อยากค่ะใช่ใช่
เพราะว่าปีเก่าจะไปปีใหม่จะมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ยังเป็นงานของ อะไรนะ อะไรห้าไส้ทานนะ
เมืองดนตรี
น่าเรียกไม่ถูก
Suphanburi Suphanburi เพิ่งได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นเมืองดนตรีนะคะ
ใช่
อะไรวะ
ห้าสาย
Creative City of Music นี่เป็นไง
โอ้โหเก่งเว้ย
Yes ไหมโอเคไหมโอเคไหม Yeah โอเค
โอ้เออ
อ๋อวันนี้ก็
เออ
ฝ่ายชายนักร้องไทยก็
ค่ะ
เนี่ยบอกแล้วอย่าไปส่งให้มันเล่าเรียนกัน
ทำไมคะ
พอมันเรียนได้ดีได้อะไรมันก็ต้องไปทำงานวัน
ทำไมเหรอ
ค่ะ
นี้ก็ต้องไปอบรมต้องไปแทนที่เราจะได้มาใช้
จ้า ค่ะ
ดีแต่เชียวแต่คนนี้มาได้นะเนี่ย
เหรอ
ล่งมาไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ธรรมดาเราต้องการจะบอกว่าเพลงพื้นบ้านของเราเนี่ย
ครับผม
go inter
ใช
เพราะวัน่นี้มีพ่อเพลงต่างประเทศฝรั่งมาเล่นด้วย
โอเค มาจาก
เยอรมัน
ถ้าอย่างนั้นนะถ้าจะให้รู้จักมักจี้ก็เอาชวนให้มาสวัสดีแล้วก็ข้อเสียงปรบมือให้ฝรั่งขี้ล่งหน่อย
โอ้โห
Can you speak Thai แล้วไหมคะ Can you speak Thai
ข้อเสียงปรบมือ
Kann little bit Thai.
พูดได้นิดหน่อย ไอสวยไหมสวยไหม I'm beautiful ไอ้ยะ
Beautiful.
ปรบมือให้กับฝรั่งมังค่าที่หลงทางมา
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ What's your name? What's your name?
My name Christopher Tölzer.
คิดโชเฟอร์ ตุยเวอร์
เอาละนะเวลาก็ไม่มากเราอะ
แค่ ค่ะ
พอเรียกส่งยังแบดมาเราก็ต้องไปคือเรานะเป็นนักร้องขัดเวลา
ขั้นเวลา
หรือว่า ขั้นเวลาขัดเวลาคือทุกอย่างที่ในสุพรรณบุรีจะเรียกใช้เราหัว
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ท้ายก็ดีไม่
อ่า
ค่ะ
เคยเกี่ยงและ
อ่า
ค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้นะต้องขอบพระคุณท่านวราวุฒิศิลปอาชา
พี่ท็อป
แล้วก็คุณยอดคุณ
เขาเป็นรัฐมนตรี
สุระ
พี่สรชัดค่ะพี่สรชัดสุจิตนะ
สรชาตินะคะ
ครับผม
คะ
แล้วก็เมื่อกี้แทนที่เราจะต้องไปทักเข้าเขาก็ทักเราก็ต้องขอบคุณมาก
ให้รู้ซะบ้างว่าเราเส้นใหญ่แค่ไหน
ว่าเราแก่
ฮะฮะ
เพราะเราจะไปทักเขาบางทีก็ไปจำเขาไม่ได้อีก
จำชื่อไม่ได้อีก
ไม่ใช่ที่เขาทักเราเขาเห็นเราแก่หรือเปล่า
ไม่ใช่เขาเห็นเราสวย
อ๋อเห็นเราสวย
เวลาเรามีน้อยค่ะ
อ่ะ
เรามีเวลาเล่นอยู่ประมาณ4 ชั่วโมง
ใช่เดี๋ยวจะได้ชมวงดนตรีทรงอย่างแบดเดี๋ยวเราจะได้แซดไปหายารม
เรา จริงๆอะเราไม่อยากขัดใจท่านผู้ชมนานเราลงเลยดีไหมคะ
อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวก็นี่โอ้โห
แม่อวย เอางี้ดีกว่าค่ะเวลาเหลือน้อยแม่อวยพรหน่อยดีกว่า
อ่ะฮะ
เมื่อปีเก่าจะไป ปีใหม่จะมาเอิงเอ
เออ
ย
แล้วจะมา
ชาวสุพรรณนันนาให้มีความสุขสดใส อยู่ดีมีแรง ไม่แนงนายนี้ทำกินอย่างดีมั่งมีเงินใช้มั่งมีเงินใช้นี่สบายสมบูรณ์นี่ว่าสบายเที่ยวนสมบูรณ์
จ้า
ทั้งท่านคุณหนอไม่เลือกว่าใคร จะทำมาค้าขายให้กำไรร่ำรวย
แล้วร่ำรวย
ให้โชคหนุนบุญช่วยทั้งหญิงทั้งชาย
ทั้งหญิงชาย
โชคหนุนบุญช่วยทั้งหญิงทั้งชายทำมาค้าขายกำไรล้นเหลือร้องบ่อยอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบนหน้าบายขวัญจิตศรีประจันและลูกหลานที่มาได้เห็นหน้าเห็นตาก็ชื่นอกชื่นใจเอาละไม่ร้องให้นานเดี๋ยวท่านรำคาญเปล่าๆ
แล้วเปล่า
ตอนนี้ขวัญจิตเป็นสาว
สาวอ้อๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ยืนนานปวดหลังอีกแล้วไปใส่จุงกระเบนกาวไม่ออกอีกอย่าว่ากันนะมีอะไรก็ใส่ใส่ไปดีนะใส่นะยังดีนะ
ค่ะ
จะไม่ใส่เลยด้วยซ้ำไป
จริงจริงๆอ่ะเพื่อความตื่นเต้นของพ่อแม่พี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะแม่ต้องไม่ใส่
ครับ
ใช่
ไม่เอาให้กลัวกันไปทั้งจังหวัดเลย
โอ้ย
ใครจะเป็นเพื่อนเหรอมั่งที่ไม่ใส่ จะมีใครมั่งยกมือขึ้น ใครจะไม่ใส่แล้วเราจะได้มาเดินด้วยกัน
ถ้าไม่ใส่เล่นไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> เอาละเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเปิดโอกาสให้หนุ่มๆเขาจีบเราหน่อยดีไหม
ดีดีดี
เพราะว่าเราแต่งตัวกันมาสวยๆให้เขาเกี้ยวเราหน่อยดีไหม
เดี๋ยวแม่จะไปนั่งแล้วล่ะ ยืนนานๆปวดเอว
เอ้ย ครั้นจะเกิดกันไปนักมันขี่มักจะช้าเ
แล้วจะช้า
เดี๋ยวจะล่วงเวลาหนอว่าลงไป เวลาของเรามีนิดหน่อยเราก็ต้องค่อยๆหนอว่าชมไป พิสดูคอต้นแม่โสพลจึงน้องเนื้อเหลืองเอียงกระทองหนอว่าทาภัยบอกว่าพวกเราเว้ยมาช่วยกันชม บอกว่าพวกเราเว้ยมาช่วยกันชม คนไหนจะโสมแล้วกว่าใคร
เดี๋ยวค่ะ
จ้า
จะปีใหม่จะมาทรงมาโซมอะไร สวยสม
เออ
เซ็กซี
ใช่ไหม
สวยสม
เหร่อ
เราอย่ารีบ
นี่มันก็
ขยี้ใจเงี้ย
นิ่งหน่องก็กระซิบข้างหูบอกคนไหนโสมคนไหนโสมเลย
สวยสม
ไม่มี
เอา
สวยสมได้ยินชัด
คนไหนจะสวยสมแล้วกว่าใคร
จ้า จ้า
แม่สำเนียงคอต้นแม่โสโพลจริงน้องใส่เสื้อสีดอกทองสวยวิไล ฮะ
คลิปทองเฉยๆค่ะ
ใช่ คลิปทอง เดี๋ยว
ดิ้นทอง
คมกายมันกำกวม
ขออภัยนะครับผมคนบ้านนอกเมื่อก่อนเนี่ยผมมีต้นทองอยู่ผมไปเลี้ยงควาย
ครับ
จ้ะ
ดอกแบบนี้เลย
สวยสวยปิ๊งเลย
สวยปิ้งเลยเนี่ยดอกสวย
เปลี่ยนเอาไม่เอาคลิปพอ เอาคลิปพอ
ไม่ต้องใช้ดอกนะ
ไม่ต้องใช้ดอก
ใส่เสื้อคลิปทองสวยก็วิไล จะดูทางไหนก็สวยแท้สวยเหมือนคุณแม่ ผมเลยให้ตาย ถัดจากที่หนึ่งไปถึงที่สอง แม่ คนนี้น่ามองยิ่งกว่าใคร ใส่เสื้อสี
สีอะไร
ม่วงกันซะด้วย
ม่วงไหนเฮ้ยไม่ใช่สีม่วงอะไร
ม่วงดิบไง
เลยหนูไปได้ไงวะ
ม่วงดิบสีเขียว
ม่วงดิบ
เลยหนูไปสีม่วงได้ไงวะ
นี่ม่วงดิบ
อ๋อหมี
ม่วงดิบ
ทำไมไม่พูดได้รู้เรื่องล่ะคะ มา
ใส่เสื้อสีม่วงดิบกันก็เสียด้วย
อะ
แม้เธอช่างสวยกันก็วิไล
พูดดีพูดดี
สวยๆอย่างนี้ไม่น่าจะมีผัวเลย
ก็ไม่มีนะ
อย่าเก็บเอาไว้ชมเชยเสียมาลมพัดชาย
จ้า
ถ้าได้อย่างนี้ สักคนพี่จะไม่บ่นละสักคำ
ยังไงคะ
งานการไม่ให้ทำอะไร จะให้น้องนั่งเท้าแขนแล้วแอลแต่
อุ้ยสบาย
ให้เหมือนดังหม่อมแม่ แล้วเมียนาย
ค่ะค่ะค่ะ
หรือว่านั่งเท้าแขนน้องบ่นว่าไม่ดี
แล้วไม่ดี
หรือน้องจะนั่ง
เฮ้ย
ให้หนูทำ
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
ให้หนูทำอะไรคะ
ไอ้นั่งตามที่ที่ควรไป
อ๋อ
ที่ควรไปให้ไปนั่งตามที่ที่ควรไป
ที่ควรไป
จ้ะ
โอ้แม่สำอางเนื้ออุ่ม
จะ ฮึบ
อนาหวานเป็นน้ำอ้อยพี่ไม่ใช่คนสำออยแต่พี่เป็นคนขี้อายก็เห็นน้องอวบอวบเหมือนน้ำกำลังช่างอวบอันจริงนะอยากได้กินกระไอ อยากได้กินกระไอ ของแม่สำอางก็พี่ไม่ได้อวดอ้างจงกวังคำของอ้ายจงกวังคำอ้ายเอ่ยเถิดแม่เนื้ออ่อนเอ่ย
แม่เนื้ออ่อน
แม่เนื้ออ่อนพอรักกับพี่พี่จะไม่อ้อนเพราะพี่เป็นคนขี้อาย เล่นอักษรเลย
คนขี้อายรักกับพี่จะไม่อ้อนละพี่เป็นคนขี้อายเหลือคน
อยาก
1 2 3 4ถัดจากที่สี่มาถึงที่ห้าแม่คนนี้โสภาจริงให้ตายเลยจากที่ห้าไปถึงที่หกนะ
แล้วที่หก
อีกคนนี้สกปรก
เฮ้ย สวยยกสวยใหญ่ดิ
เอา ไม่ใช่คนที่เดินมาเย็นที่เดินไปที่เต็นท์อ่ะ
ไม่ใช่ คนละคน
อ้าวขอโทษทีจำผิดหน้า
โอ้โห
โตคนมาเย็นเดินไปผ้าขาดไปเลยเราก็นึกว่าคน
อันนี้
โอ้โห
เดียวกัน
ฉันแต่งตัวมาสวยสวย
คนละคน คนเนี้ยสวยอายุเยอะสวยไม่ส่าง
สวยไม่ส่าง
ครับผมแต่ย้าย
แต่ถ้าส่างแล้ว
ส่างก็ไม่สวยนะดิ
ถัดจากที่ห้ามาถึงที่หกแม่ในตาเธอโศกหน้าสดใส สวยจริงแม่คุณ แม่ขนุนนางนาแม่เธอโสภายิ่งกว่าใคร พี่จบคำนี้ให้น้องมีคำมา
แล้วคำมา
จะได้ไม่เสียเวลาเชิญแม่ชื่นหัวใจ
ชื่นหัวใจ
บอกว่าเสียเวลานะแม่ชื่นหัวใจ ฉันยกมือขึ้นไว้ทั้งหญิงชายแม่พอ
แล้วแม่พ่อ
ที่ท่านมานั่งรอนักกันทั้งขวาและซ้ายวันนี้ฉันมาบรรเลงนักกันเป็นเพลงแล้วสุพรรณกลัวจะไม่หวานมานะทุกท่านทั้งหลายไม่พอใจระคายหูของท่านผู้ดูแล้วนี่นา
แล้วนี่นะ
ก็นึกว่าช่วยเมตตากันเถิดนะนาย
เถิดนะนาย
ก็นึกว่าช่วยเมตตาเถิดนะนายนี่เราจะเกลือกันไปหนักนี่มันกี่มักจะช้าเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะพาเที่ยวนะเบื่อนายว่าทุกท่านที่มาก็อยากจะกวางเนื้อเรื่องมันจะได้หมดได้เปลืองนะตั้งแต่ต้นจนปลายกันหันหน้าเข้าเรื่องประเดี๋ยวจะเปลืองเวลา
เปลืองเวลา
จะหาว่าเราราช้ากันเกินไป
กันเกินไป
จะหาว่าเราราชาหนอกันเกินไป บอกว่าเธอก็แต่งฉันก็แต่ง
นะผัดนะเราตั้งเสียงใหม่ไหมนะ มันหึมหำอยู่ในคอ หนูยิ่งร้องเพราะอยู่
เอาใหม่ก็ได้
ขออีกหนึ่งที
เอ้ยว่าเธอก็แต่งฉันก็แต่ง
นะผัดหน้าทาแก้มนะเธอไปฉันก็ไป
วีผมทรงกระทุ่มว่าสาวหนุ่มโบราณ
นะจงกระเบนพื้นบ้านนะเสื้อคอระบาย
เอาผ้าแพรมาห่มดูเหมาะสมสดสวย
เอาหมากฝรั่งไปด้วยฮะ
เอาเชียนหมากดีกว่า
เอาไปดับกลิ่นปากเหรอ
ใช่ค่ะไว้ให้น้าอมมาแหละค่ะ
ดีมาก
เอาเชียนหมากไปด้วยเพราะฉันอดไม่ได้
เมื่อเช้าไม่ได้แปรงฟันเนอะ จะ
หมากเจียนผู้จีบว่าจัดแจงบรรจง
เอ้ยแล้วบรรจ
แล้วบรรจงพอเตรียมเสร็จนะแม่ก็ลงหน้ากระได
ง เอ้ยลงบันได
ลงบันได
เตรียมเสร็จแล้วก็ลงหรือบันได ว่า จึงชักชวนพวกเราเดียวจะเลยเวลา
เอ้ยเลยเวลา
แล้ว แม่จึงรีบแก้ผ้า ออกมาสบาย
โอ้โหเสียงกระเซาเลยเหรอคะ
จะเลี้ยวทางซ้ายก็เปล่าตา
ค่ะ
จะมองทางขวาหรือก็เปล่าใจ
ยังไงคะ
จะหันดูทางนี้แม่ไม่มีคน
ทางนู้นล่ะ
จะเหลียวมองทางโน้น
ยังไงคะ
ให้มีคนที่ไหนแม่จึงรีบเดินเรื่อยไม่เห็นคนละที่มารอ
ที่มารอ
พอดีสะดุดเอาต่อเอ้ยแล้วไม้ตาย
แล้วไม่ตาย
แม่จึงรีบเดินเลื่อยไม่เห็นคนรอจะมาสะดุดเอาตอหนอว่าไม้ตายพอผู้หญิงสะดุดเอาเกือบโดนและส
อะไร
ะดือโอ้
ฮะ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 
โห สะดือสะดือ
ฮะ
โดนอะไรนะคะ
โดนสะดือจ้ะ
ไม่เป็นห่วงนะโดนไหมคะคนนั้นน่ะโดนไหมคะ
ไม่ได้ออก
โดนไหม
ฮะ
นี่ดู
เนี่ย
มือซะก่อนว่า
ทำไมคะมือเป็นไง
ลำสวยแค่ไหนไอ้หน่องมีเพื่อนแล้ว
ให้เขาลำคู่กันดีกว่า
นี่ดู
ไม่
ลองยกมือครับยกมือ
มาจากสถาบันเดียวกัน นะ
นี่เห็นไหมท่าเขย่า
ฮะ
ท่าล
เขย่าอะไร
ท่าลำ
ำท่าลำ
มือเตรียมพร้อมมาดูดิ
เขา
มือเขาเตรียมพร้อมแล้วลองยกอีกทีดิเห็นไหมมือเตรียม
เดี๋
อย่างนี้นะสอนเขาอย่าง
พร้อม
ยว
นี้สิ
มาอันนี้ก่อนเคลียร์เรื่อง
อะไรฮะ
สะดือก่อน
สะดือ
ครับ
พอผู้หญิงสะดุดเอาเกลือบโดนละสะดือโอ้โห
อ๋อ
เล่นเอาใจผมหายแม่ผู้หญิงสมัยนี้ช่างไรจัญญา
ทำไมคะ
ช่างหลับหูหลับตาไม่ระวังละไว
ค่ะ
แต่ก็ช่างเขาเถอะเรานัดเจอกับข่าว
แล้วกับเขา
แล้วกับเขา
ถึงโดนเหยียบก็ทนเอาจะเอ็ดอึงก็อาย
แล้วก็
แล้วก็อาย
จะโดนเหยียบก็ทนเอาจะเอ็ดอึงก็อาย อะไรวะ
ชะ
นะคะที่ฉันสะดุดหัวหน้ามืดตามัวฉันนึกกันว่าต่อไม้ว่าขอโทษเพราะรูปสวยจะได้ถือสา
อ่า ได้ถือส
ได้ถือสา
ก็นึกว่าให้ทานหมาแล้วมันไป
า
เออ
ขอโทษจ้า
แล้วมัน
แล้วมันไป
มันไป
ไปนึกว่าให้ทานมา แล้วมันไปเลยต้องเข้างุบงิบ กะซิบบอก
กะสิบบอก
กระซิบบอก
ขอให้พี่จักดอกจะได้ไหม
นึกไม่ออกได้ไหม
จะได้ไหม
เห็นเขางุบงิบกระซิบบอกขอให้พี่สักดอกจะได้ไหม เห็นเขางุบงิบ กระซิบบอก
กระซิบบอก
เดี๋ยวแม่ทองเสือได้สอกแล้วส่งไป
แล้วส่งไป
เห็นเขางุบงิบ กระซิบบอกแม้จะท่องเสียด้วยศอกเลยหรือยังไงแม้ถ้าหากให้พี่กันแล้วสักดอก
แล้วสักดอก
ได้แล้วพี่จะไม่บอกกันกับใคร เธอ
นั่นกับใคร
ว่าได้แล้วจะไม่บอกให้กันกับใคร ถ้าแกอยากได้ให้แกไปยืนชมมา
แล้วยืนชม
จะเด็ดดอกไปดมให้คงไม่ได้ คงไม่ได้
หากว่าเราอยากได้ให้ไปยืนชมจะมาเด็ดดอกดมก็คงไม่ได้พี่เปรียบเหมือนเจ้าแก้ว พี่เปรียบเหมือนเจ้าแก้วหนอว่าคอควันวันนี้มาเจอลูกจันทร์จวนจะวายจะจิกขั้วให้หล่นจะจิกก้นให้กลวง
แล้วให้กวง
เจ้าจะไม่หลุดจากพวงให้เกิดตามใจ
ก็ตามใจ
จะจิกขั้วให้หล่นจะจิกก้นให้กวงจะไม่หลุดจากพวงก็ตามใจถึงจะตุกจนหอมงอมไม่หล่นเง
ยแล้วไม่หล่น
จะติดอยู่กับต้น แล้วกับใบ
แล้วกับใบ
ไม่บอกจะสุกจนหอมงอไม่หล่นจะติดอยู่กับต้นนอว่ากับใบ งั้นข้าจะเหนียวต้น กันแล้วโหนตอก
แล้วโหนตอก
ว่ากว่าลูกกว่าดอกของพวกเองจะวาย
แล้วจะวาย
บอกว่าจะเหนียวต้นละโหนตอกว่าจนฝ่า
เอาแล้วได้พ่อเพลงอีกคนหนึ่งฮะ
เองจะวายแม้จะลมแรงแรงจนต้นสั่นลิกลิก
แล้วลิกลิก
ว่าผิดนักแม่ก็พลิกกันไว้แล้วแต่ใบ
ไว้แต่ใบผิดนักแม่ก็พลิกกันแต่ใบ งั้นข้าจะเหนียวต้น แล้วโหนตอก เอ้ย
แล้วโหนตอก
ดูพวกแกทางคอกจะทำยังไง
มาทางโคกอะไร
นะ
มาทางโคกทางโคกอะไร
ไม่
คอกหมู
คมคาย
จ้า
พูดทั้งคอกมันน่าเกลียด
ยังไงคะ
ทำไม
ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกทั้งโขง
น่าเกลียดกว่าอีก
โขงมันยิ่งกว่าคอกอีกนะ
เอ้ยเพลงกำลังออกรถเวลาก็หมดเสียแล้วเอิงเอ
อ้าว โถโถโถ
ย
แล้ว
เราชาวเพลงอีแซวคงต้องขอลาไปปีเก่าผ่านไปนะปีใหม่ผ่านมามาลงมาเสงชวดฉลูขานปีหน้าปีอะไรคะ
มาลง
ฮะ
มาลง
จริงป่ะลอกหนูป่ะ
ปีหน้านะปีหน้ามาลง
อ๋อ
ถ้าปีอีกหน้าหนึ่งมาเสง
ปีเก่าผ่านไปนะปีใหม่เชื่อมโยงปีหน้าปีมาโรงขอให้รวยกันทุกรายตอนนี้สุพรรณเราได้เป็นเมืองดนตรีนะจะน้องพี่มาร่วมยินดีด้วยใจต่อไปกิจกรรมด้านดนตรีสร้างสรรค์ที่เมืองสุพรรณคงมีบ่อยๆรู้ไหมขอให้ทุกท่านช่วยกันสนับสนุนนะเอิงเอ๋ย
จ้ะ แล้วสนุน
ให้ความอบอุ่นกับเพลงพื้นบ้านไทย
พื้นบ้านไทย
โอ้โหร้องตะเบงไม่ไหวลูก
ฮะ
โอ้
ตะเบงไม่ไหว
เราก็ต้อง
ตะเบงไม่ขึ้น
เสียงสูงแข่งกับหอคอย
เขา
ยังว่าอะไรเขาเป็นสาว
เพลงพื้นบ้านตอนก่อนที่ผมจะมาแสดงมีครูก็สอนผมบอกว่า
สอนว่า
ร้องยังไงก็ได้ให้พวกเราร้องแล้วมีความสุขครับแล้วทุกข์ก็จะไปอยู่ที่คนฟัง
ค่ะ ค่ะ เฮ้ยดิฉันจะจำไว้
โอ้ไม่พูด
<laughs>
จะร้องอย่างไรนี่ให้เขามีความสุข
แล้วความสุข
แล้วความ
แต่ไม่ให้มีทุกข์นะเนอะไม่พระโอ้ขอบคุณหนุ่มๆสาวๆเนาะ
เนี่ยแฟนเพลง
เดี๋
มีไฮเขาเลย
ยวไป
แก๊งวัยรุ่นมาซ้อมเต้นก่อนเลยลูก
มาส่งมา
เดี๋ยวพอทรงอย่างแบดมาหนูได้เต้นเท่ๆไงมาเร็วมาเร็ว
โด ด แล้วใครกล้ามาเลย
นะ ว่าจะร้องอย่างไรให้แฟนๆมีสุข
เฮ้เฮ้เฮ้ เอ๊เอ๊เอ๊
นี่ให้หมดความทุกข์นะทั้งหลายก็ขอบคุณทุกท่านชาว
ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ
Suphanburi อีกทั้งรัฐมนตรี เป็นแรงใจท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาของพม.นี่นาท่านก็เหนื่อยหลายแต่ท่านจะเหนื่อยเพียงไหน ไม่ว่ากันแต่มีอะไรที่สุพรรณท่านทิ้งกันไม่ได้แล้วสรชัด อีกหนึ่งท่านโอ้โหมาทุกงานไม่ว่างานเล็กงานใหญ่แล้วขอบคุณทุกท่านที่มางานวันนี้เดี๋ยวนักร้องเขายังมีนักร้องเขายังมีดนตรีอีกมากหลายจำเป็นจำไปว่าจำใจต้องจบนะ แล้วต้องจบว่าพวกยกมือเคารพนะขอลาไป
ต้องจบ
ค่ะก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวนักร้องที่ท่านอยากดูอยากเห็นก็มาพอดีพวกเรานี่ก็ขัดเวลามาตลอดตั้งแต่เช้าจนแก่ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ